ตราบใดก็ตาม นี่คือความสุขของหลวงพ่อครับ
วชิรเมธี ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานแด่พระสงฆ์องค์ผู้ปฏิบัติดี ที่เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา
อติเรกวัสสะสตังชีวตู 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 ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรเมนทมหาราชา สราชินี สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะ ปรมราชินิยาสหะ ภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและ สังคมของไทย ศิษย์อีกท่านหนึ่งครับของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธี วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธัมมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูธัมมัง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
สาธุ อาจารย์ขออนุญาตมองนะ สาธุ เชิญนั่งที่แล้วก็เดี๋ยวรับพรอ้อได้ได้รับพรแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามทุกๆท่านนะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โหตุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โหตุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โห ตุ
สาธุ อาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
กับใจบุญท่านผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ท่านผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ และก็ พันเอกพิเศษ
จ้า แล้วหาอะไรทานกันนะ โอเคจัง เที่ยง รู้คุณว่าดี เวลาคนเยอะๆมองไม่เห็น ได้สาธุเดี๋ยวไปวางหน้าพระก่อน หนักนะลูก อ๋อเหรอ เดี๋ยวฉันข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวตัดต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ดีเลยดีเลย อ้าวท่าน ท่านผอ. จ้าจ้า จ้า ขอบใจมาก โอ้ขอบใจลูกสาธุ
สาธุสา